วิว วรรณรทโพสต์สตอรี่มุมเดียวกับแม็ค วีรคณิศร์พร้อมข้อความสื่อความหมาย ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาววิว วรรณรทที่ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจจะกลับมาชุ่มฉ่ำกลายเป็นสีชมพูสดใสอีกครั้งแล้วเพราะว่าหลังจากที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มแม็ค วีรคณิศร์แต่ก็ยังไม่มีใครออกมาฟันธงว่าจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นกำลังเปิดใจคบหาพูดคุยกันอยู่ใช่หรือไม่ล่าสุดค่ะสาววิว วรรณรทก็ดูเหมือนว่าจะเฉลยออกมาผ่านทาง IG Story โดยเป็นภาพถ่ายวิวแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นวิวเดียวกับที่หนุ่มแม็กได้ลงไว้เหมือนกันและสิ่งที่แฟนๆต่างฟินกันยกใหญ่คงจะหนีไม่พ้นข้อความที่สาววิวเขียนเอาไว้ว่า WW 25.1.24 งานนี้ทำเอาหลายคนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาว่าอักษร WW ย่อมาจากวรรณรทกับวีรคณิศร์หรือเปล่านะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะสาววิว วรรณรทก็ยังได้แชร์ข้อความต่างๆที่เป็นพลังบวกอ่านแล้วใจฟูต่อหัวใจสุดๆเลยล่ะค่ะ